สวัสดีครับลูกค้าชัยประสิทธิ์ออโต้พรมปูพื้นรถยนต์ ห้า ดี เก้า ดี คิว เจ ครับลูกค้า วันนี้ผมจะพาคุณลูกค้ามาดูรีวิวใน Toyota Cross ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตัวไฮบริดนะครับผม Toyota Cross ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตัวไฮบริดนะครับ ตัวนี้ลูกค้าเบาะหนังสีไวน์แดงครับลูกค้าเบาะหนังสีไวน์แดงนะครับ ลูกค้าเลือกพรมหนังเป็น สีไวน์แดงครับลูกค้าเลือกพรมหนังเป็นสีไวน์แดงเกรดพรีเมียมนะครับ แผ่นยางกันลื่นเป็นซิลิโคนแท้ครับความเรียบเนียนของแผ่นยางดูหรูหรา ดูดีมีราคานะครับ นะพรมหนังเป็นหนัง พี ยู แท้ครับคุณลูกค้าพรมหนัง พี ยู แท้นะครับข้างในเป็น เอ็กซ์ พี อี สองชั้นแล้วก็เพิ่มหนามกันลื่นให้คุณลูกค้าด้วยนะครับหลังจากติดตั้งเสร็จคุณลูกค้าอย่าลืมทดลองเหยียบเบรกนะครับอย่าลืมทดลองกดเบรกกดคันเร่งดูนะครับว่ามันติดไหมนะครับคุณลูกค้ามันเกี่ยวมันค้างไหมนะครับอย่าลืมนะครับคุณลูกค้าทางร้านขออนุญาตย้ำตรงนี้ให้คุณลูกค้านิดนึงนะครับพี่ปูใหญ่เลยพี่ สวยงามครับคุณลูกค้า Toyota Cross นะครับแถวสองก็จะโอบขาเบาะให้คุณลูกค้าเลยนะครับแถวสองจะโอบขาเบาะเลยเพราะว่าคอร์สตัวนี้นะครับจะมีแนวกำมะหยี่ตั้งขาเบาะยกสูงขึ้นนะครับผมของเราก็จะโอบให้เลยนะครับคุณลูกค้า ครับผม Toyota Cross ด้านหลังครับลูกค้า จะมีชิ้นหลังเบาะแล้วก็จะมีแผ่นปิดหลังเบาะแล้วก็จะมีชิ้นท้ายให้คุณลูกค้าด้วยนะครับสำหรับลูกค้าที่สั่งซื้อ Full Option ก็จะได้แบบนี้เลยนะครับคุณลูกค้า ลูกค้าเลือกพรมช่วงนี้โปรโมชั่นครับลูกค้าสำหรับลูกค้าที่สั่งซื้อตอนนี้เราก็แถมใยกุชชี่ให้คุณลูกค้าด้วยนะครับสี่ชิ้น นะครับ ใยกุชชี่ลูกค้าเลือกเป็น สี ครีมนะครับ สีครีม ลูกค้าสังเกตนะถ้าของแท้นะครับนะฮะติดตั้งงานที่ร้านต้องได้ริบบิ้นบาร์ตัวนี้นะครับ นะฮะถ้าติดตั้งงานที่ร้านนะครับผมใยกุชชี่สีครีมครับใยดักฝุ่นสีครีมสวยงามทีเดียวครับ cross ไฮบริดนะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับลูกค้าสำหรับลูกค้าที่สนใจก็กราบเรียนเชิญนะครับหน้าร้านอยู่ที่ตลาด เอ ซี สายไหมครับลูกค้า นะครับคุณลูกค้าขับรถมาหลังตลาดได้เลยนะร้านเราอยู่หลังตลาดนะครับ สายไหมซอยสิบสามนะลูกค้าเขตสายไหมนะครับหรือถ้าลูกค้าท่านใดที่มาไม่ถูกก็ปักหมุดมาเลยครับพิมพ์ว่าตลาด เอ ซี สายไหมหรือว่าจะพิมพ์ว่า ชัยประสิทธิ์ออโต้ พรมปูพื้นรถยนต์ ห้า ดี เก้า ดี คิว เจ ตลาด เอ ซี สายไหมก็ได้หรือว่าจะพิมพ์ว่า พรม ปูพื้นรถยนต์ ห้า ดี เก้า ดี คิว เจ นะครับตลาด เอ ซี สายไหมนะครับปักหมุดมาได้เลยครับง่ายๆครับคุณลูกค้างานดีมีคุณภาพนึกถึงงานดีมีคุณภาพอยากได้งานดีๆไปปูในรถที่ท่านรักอย่าลืมนึกถึงหนุ่มหน้ามนคนกาฬสินธุ์ชัยประสิทธิ์ออโต้พรมปูพื้นรถยนต์ ห้า ดี เก้า ดี คิว เจ ศูนย์ หก สอง หก หก เก้า หนึ่ง เก้า สอง แปด ครับลูกค้า ศูนย์ หก สอง หก หก เก้า หนึ่ง เก้า สอง แปด เบอร์ร้านนะครับ ศูนย์ สอง หนึ่ หนึ่งเก้าแปด แปดหนึ่งเจ็ดเก้า ครับ ศูนย์สอง หนึ่งเก้าแปด แปดหนึ่งเจ็ดเก้า ครับคุณลูกค้า Corolla Cross ไฮบริดปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับลูกค้าครับ สวยงามทีเดียวครับ รถคันนี้